ครับสวัสดีครับพบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับ วันนี้ก่อนขึ้นศาลนะฮะมาทางภาคกลางตอนบนนะฮะก็เยื้องๆขึ้นมาทางภาคเหนือ นะฮะก็คือมาที่จังหวัด ชัยนาทนะฮะมาทำคดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับ เมื่อวานได้มีการพูดคุยกับทางFC นะฮะทางเพื่อนๆนะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางกฎหมายนะฮะที่สอบถามปัญหาทนายโอเข้ามาเกี่ยวเรื่องของการหย่าร้างนะการจดทะเบียนสมรสนะการสิ้นผลของทะเบียนสมรสนี่นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยนะตามกฎหมายของเราเนี่ยนะจะว่าด้วยเรื่องของ ถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยนะฮะก็จะ ไม่มี หมดอายุนะครับไม่มีหมดอายุหมายถึงยังไงหมายถึงว่า ถ้าจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับก็อยู่กันไปจนนะฮะจนจากกันไปวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะฮะคือตายจากกันนะฮะถึงจะถือว่าสิ้นผลนะครับยกเว้นแต่มีการหย่าเพราะฉะนั้นกฎหมายของไทยนะฮะถ้าจะหย่ากันเนี่ยก็จะต้อง จับมือกันนะตกลงกันเรียบร้อยนะฮะไปหย่ากันที่อำเภอนะโดยนายทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการทำใบหย่าให้นะหรือออกใบหย่าให้แต่ถ้าหากว่าตกลงกันไม่ได้นะท่านก็จำเป็นจะต้องร้องศาลนะครับเพื่อให้ศาลไต่สวนนะครับแล้วมีคำสั่งนะฮะให้มีคำสั่งนะ เพื่อที่จะให้เกิดการหย่าเกิดขึ้นได้นะก็จะมีแค่2ทางแค่นั้นเองนะในการสิ้นผล นะเพราะฉะนั้น ทนายก็ยังยืนยันว่าถ้าจดทะเบียนนะโดยชอบโดยกฎหมายนะครับทะเบียนสมรสไม่มีขาดอายุนะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับจนนั่นแหละวินาทีสุดท้ายของชีวิตหรือทำการหย่าแต่ทีนี้นะฮะมันก็ยังมีนัยยะที่น่าสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะทะเบียนสมรสเนี่ยมันมีโมฆะไหมที่ทนายบอกว่าจดทะเบียนโดยชอบโดยกฎหมายนะฮะคำว่าโดยชอบโดยกฎหมายหมายถึงว่าถ้าจดโดยไม่ชอบโดยกฎหมายล่ะหรือไม่เป็นไปตามจุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์ของกฎหมายล่ะนะเป็นโมฆะไหมนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบนะฮะทุกอย่างมันมีได้เป็นโมฆะได้หมดนะครับไม่เว้นแม้แต่การจดทะเบียนสมรสนะครับ คือโดยหลักเนี่ยนะตามที่เจตนารมณ์ของทางกฎหมายได้วางหลักว่าการจดทะเบียนสมรสนั้นนะครับโดยจุดประสงค์ก็เพื่อที่ต้องการประกาศให้กับคนทั่วไปรู้ว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะได้ ตกลงปรงใจกันในทางนิตินัยแล้วนะเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีจุดประสงค์ในการอยู่ร่วมกันนะทั้งทางธรรมชาติและก็ทางกฎหมายนะครับนะต้องยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายนะนี่คือจุดประสงค์หลักนะครับตามกฎหมายนะฮะมาตราประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1458นะครับแต่ถ้าหากว่าจดทะเบียนสมรสนะโดยไม่มีเจตนาหรือไม่มีจุดประสงค์ในการที่จะอยู่ด้วยกันจริงๆเป็นการจดแบบหลอกๆอะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่มันก็จะเกิดการไม่ชอบโดยกฎหมายแน่ๆเพราะว่าไม่ตรงเป็นไปตามจุดประสงค์ของกฎหมายเนาะนะก็อย่างเช่นว่าจดทะเบียนสมรสเพื่อที่จะ รับสวัสดิการบางอย่างนะจดทะเบียนสมรสเพื่อจะไปกู้เงินหรือจดทะเบียนสมรสเพื่อที่จะได้ในบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าไม่ได้ ทั้งคู่นี่นะฮะไม่ได้เจตนาที่จะอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันทางพฤตินัยไม่ได้อยู่ด้วยกันทางนิตินัยนะก็คือไม่ได้มีเจตนาในการที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั่นเองนะครับ เป็นการจดหลอกๆเอาในภาษาบ้านๆจดหลอกๆนั่นแหละ <laughs> จดหลอกๆแต่จดเสร็จแล้วก็อยู่บ้านใครบ้านมันไม่เคยมาดูแลอุ้มชูกันไม่ได้มาอยู่กันเป็นคู่สามีภรรยาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างนี้นะฮะจะถือว่า ไม่มีเจตนาในการที่จะยอมรับในการใช้ชีวิตคู่นะไม่ได้เจตนายอมรับที่จะ ใช้ชีวิตคู่โดยมีทางพฤตินัยและก็ทางนิตินัยนะครับงั้นจึงเป็นการขัดต่อกฎหมายนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไปตามจุดประสงค์กฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา1458นะครับเมื่อไม่เป็นไปตามจุดประสงค์ของกฎหมายนะครับถือว่าเป็นโมฆะนะโมฆะตามมาตรา1495นะครับก็คือถือว่าเป็นโมฆะนั่นเองนะครับหรือตามฎีกานะครับที่ได้วางหลักไว้นะครับเดี๋ยวทนายจะเอาขึ้นโชว์ให้ดูนะครับ จะมีฎีกาที่1067นะทับ2545นะครับที่ได้วางเป็นแนวทางไว้แล้วเรียบร้อยนะศาลสูงได้วางเป็นแนวทางเลยนะครับว่าการจดทะเบียนหลอกๆอย่างนี้นะฮะจดแล้วไม่เคยอยู่ด้วยกันไม่ได้มีเจตนาจะอยู่ร่วมกันจดแค่ นำไปใช้ในวัตถุประสงค์อย่างอื่นนี่นะครับไม่ได้เจตนาจะอยู่เป็นสามีภรรยากันนั่นก็หมายถึงว่า เป็นโมฆะนะตกเป็นโมฆะ ถูกคนอื่นนะคนนอกที่สามารถฟ้องให้ กรณีของการจดทะเบียนสมรสนี้เป็นโมฆะได้อย่างตามฎีกาเนี่ยครับที่ผมเล่าสรุปให้ฟังก็คือว่านะครับสามีภรรยาคู่นี้จดทะเบียนกันเพื่อที่จะหวังผลในเรื่องของทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยนะครับแล้วพอสามีเสียชีวิตเนี่ยนะครับตัวภรรยาเองเนี่ยจะเข้ามาเพื่อจะรับทรัพย์สินในฐานะที่ตัวเองเป็นภรรยาโดยชอบโดยกฎหมายนะครับแต่ว่า โดนผู้ทายาทของสามีเนี่ยนะครับ มาร้องศาลนะครับว่าการจดทะเบียนครั้งนี้มันเป็นโมฆะนะฝ่ายหญิงไม่ควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สินตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่เคยได้อยู่ด้วยกันไม่เคยช่วยเหลือดูแลไม่ได้อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาขอให้ศาลนะครับไต่สวนนะครับ เพื่อที่จะมีคำสั่งให้ทะเบียนสมรสนี้เป็นโมฆะนะศาลฎีกาก็พิพากษานะครับวางแนวคำพิพากษาออกมาว่าการจดทะเบียนครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะเป็นโมฆะนะเป็นโมฆะตามฎีกาที่ 1067/2545 นั่นเองนะครับหากมีข้อสงสัยนะฮะประการใดอยากจะสอบถามปัญหากับทนายโอนะครับสามารถทักมาทางไลน์นะฮะทางไลน์นะเน้นว่าทางไลน์นะครับ เป็นข้อความนะทนายตอบฟรีให้นะผ่านข้อความนะแต่ก็ ต้องขออภัยด้วยอาจจะตอบไม่ได้ทันทีเนื่องจากบางทีเราทำภารกิจในการขึ้นศาลอยู่นะครับหรือทำคดีอยู่หรืออาจจะเดินทางอยู่นะทนายโอมีเวลาว่างๆก็จะตอบให้แต่ถ้าท่านต้องการเร่งด่วนนะต้องการพูดคุยโทร รบกวนนิดนึงอย่าเพิ่งโทรมาเลยนะครับให้ทักผ่านไลน์มานิดนึงเพราะว่าจะได้ทนายจะได้กันเวลาให้นะฮะจะได้วางเวลาให้ว่าคุยกันช่วงไหนเวลาไหนแต่การนัดหมายนะโดยการพูดคุยนะครับนัดหมายในการโทรนี่นะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าทนายก็ต้องใช้เวลาเนาะในการพูดคุยกับท่านอย่างน้อยก็ต้องกว่าจะเคลียร์กันเข้าใจอะไรต่างๆนี่นะครับอาจจะใช้เวลาค่อนชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงนะครับบางท่านอาจจะนานกว่านั้นนั่นหมายถึงทนายก็จะไม่สามารถไปทำภารกิจให้กับคดีอื่นๆหรือลูกความรายอื่นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนก่อนว่าก็จะมีกติกานะครับว่าถ้าหากท่านนัดเวลาในการโทรพูดคุยเนาะ ตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะเท่าไหร่นั้นทักมาก่อนนะครับทักมาทนายจะบอกทางไลน์ไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟัง รายการของทนายโอเพื่อประชาชนนะครับทำดีวันละหนึ่งครั้งหนึ่งเรื่องชีวิตดีสังคมดีครอบครัวเราก็ดีเช่นเดียวกันนะครับท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับพบกันในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ